ในช่วงเดือนหน้าเนี่ยอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับ SHIBA INU ในกระแสบวกก็ได้นะครับ และก็อาจจะมีการขยับราคาครั้งใหญ่นะครับ เนื่องจาก LaborX ได้เดินเครื่องเต็มที่แล้ว และกำลังที่จะประกาศกับ ชุมชนชิบะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคต ที่เขาจะเขย่าราคาชิบะ ให้มัน moon นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชม
คือ COIN New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็ติดตามราคาของชิบะด้วยกันนะครับ มีการเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 1.26% นะครับ ราคาอยู่ที่ 2,469 นะครับ US ดอลลาร์คือ 04 ตัวนะครับ ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ ดังนั้นเราก็เห็นนะครับว่า ชิบะในช่วงนี้ ก็มีแนวโน้มที่ลดลงนะครับ เนื่องจากว่า เหรียญ อีเทเรียมนะครับ มันก็มีการทรุดลงของราคานะครับ แต่โชคดีที่ ราคาชิบะมีวาฬอีเทเรียม 1,000 นะครับ อัน 2 ตัวเนี่ยอุปถัมภ์ไว้ช่วงนี้นะครับ ก็เอาแหละนะครับ ก็มีบริษัทหนึ่งนะครับ ชื่อ LaborX นะครับทำ ทั้ง 2 อย่างด้วยกันนะครับ 1 คือ list เหรียญชิบะในกระดานเทรด 2 คือเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยสำหรับร้านค้านะครับ รวมถึง ตัวเหมือนกับ คล้ายๆ BitPay นะครับ ที่เป็นตัวกลางในการชำระเงินก็ได้เอาชิบะมาเป็นส่วนหนึ่ง ครั้งที่แล้วนะครับ LaborX ก็ได้จัดเรื่องของรูปแบบการเผา เขาบอกว่าการเผาเนี่ยของเขาเนี่ยจะพิเศษกว่า Bigger Entertainment นะครับ Bigger Entertainment น่ะคือให้ทุกคนมาร่วมนะครับ แล้วก็จะทำการเผาคือเอาเงินของคนอื่น นะครับ แต่ LaborX เขาบอกว่าเขาแจกเลยนะครับ ประมาณ 1,200 ดอลลาร์ ได้คนละ 400 ดอลลาร์นะครับ 300-400 ดอลลาร์นะครับ แจกให้กับสมาชิกที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ ครั้งที่แล้ว LaborX ก็ จัดแจงนะว่าเขาจะทำอย่างนี้นะครับ แต่ครั้งนี้มันมี อันใหม่ขึ้นมานะครับ มี โปรใหม่ของ LaborX ขึ้นมานะครับ เขาเรียกว่า Milkshake นะครับ สมาชิกนะครับของ LaborX เนี่ยจะเข้าไปในระบบนิเวศของ LaborX นั่นเองนะครับ ซึ่ง Milkshake เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มการทำงานในโครงการอาสาสมัครบางประเภทนะครับ ในโทเค็นของชิบะในชุมชนนะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดเผยนะครับว่าทำงานอะไร แต่ปัญหาก็คือว่าไองานนี้นะครับ มีคนสมัครไปแล้วนะครับ ประมาณ 48,000 รายเลยนะครับ ในขณะที่ชิบะยังมีโทเค็นที่ตอนนี้ราคายังอยู่ที่ประมาณ 400 กว่านะครับบวก19เนี่ยนะครับแต่ก็ยังไม่มีการขยับราคาแต่คนก็ยังศรัทธาชิบะนะครับก็ยังมา ทำ สมัครนะครับแบบฟอร์มนะครับในการกรอกแบบฟอร์มเพื่อจะอาสาช่วยเหลือชิบะที่ชิบะเนี่ยจะมีราคา Moon ไปด้วยกันนะครับดังนั้นรายละเอียดของ LaborX เนี่ยน่าจะมีประมาณนี้นะครับที่เขาแจ้งเอาไว้นะครับเราก็ต้องตามข่าวด้วยกันว่า ตกลงแล้วอ่ะนะครับไอ้แพลตฟอร์ม Milkshake เนี่ย เขาจะมีกิจกรรมอะไรอย่างละเอียดนะครับเราก็ต้องคงต้องฟังคลิปหน้าด้วยกันนะครับเอาแหละสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากทุกท่านนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีหลายช่องทาง นะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับที่เพจนะเพราะว่าเรามี Cryptocurrency Community นะครับติดต่อไปที่เพจเลยนะครับเดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้รวมถึงเรามีกลุ่มชิบะด้วยนะครับเราก็มีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Starnet นะครับเป็นเหรียญต้นน้ำนะครับก็จะช่วยท่านในการลงทุนก็สามารถ เข้าไปนะครับทักที่เพจได้เพราะเหรียญนี้ก็จะมีรายละเอียดอะไรที่ น่าดูน่าศึกษาเหมือนกันนะครับเพราะเราไม่ได้เชิญชวนท่านในการลงทุนนะครับเข้าไปดู ข้อมูลของเหรียญก่อนนะครับที่จะทำการซื้อขายนั่นเองเหรียญนี้นะครับในไตรมาสที่2ที่จะมีโรดแมพที่สำคัญ1คือการปล่อยกู้2คือ ทำตู้กดน้ำนะครับแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ที่จะเกิดขึ้น นะครับ ก็ตอนนี้มีหลายเครือข่ายแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลนะครับบิ๊กซีโลตัสนะครับก็จ้างบริษัทนี้ในการทำตู้กดน้ำอิเล็กทรอนิกส์หมดเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคืออีคอมเมิร์ซนะครับก็จะเกิดขึ้นแล้วล่ะนะครับก็สามารถเข้าไปเป็น ตัวแทนกันได้นะครับรวมถึงเข้าไปซื้อขาย ของได้หมดเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ มีอุปทานประมาณพันล้านเหรียญนะครับเราก็มีการเผา 3% นะครับก็สามารถ ราคาเนี่ยก็อยู่ที่ 0.04 ตัว 8,000 กว่าดอลลาร์นะครับก็สามารถซื้อหาได้นะครับลองสนใจก็ทักเข้าไปที่เพจนะครับหาความรู้ก่อนเอาแหละสำหรับวันนี้นะครับเราหวังว่า SHIBA INU เนี่ยจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่องคอยหนึ่งหมื่นสำหรับวันนี้